สวัสดีค่ะทุกคน AudieEve นะคะ ทุกคนเห็นไหมคลิปนี้เราแบบว่าหน้าสดมาเลยทุกคนเราไม่เคยถ่ายหน้าสดลงใช่ไหมเคยปะวะอาจจะเคยมันจะมีคลิปก่อนๆนั่นแหละแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแต่งหน้ากันนะคะเป็นแต่งหน้าสไตล์ AudieEve นี่แหละคือมันไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยากจริงๆทุกคนคือจะให้ดูก่อนว่าคือเราก็เป็นคนที่แบบมีรอยมีสิวมีผดอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือก็ไม่ได้หน้าดีนะเว้ยไม่ได้หน้าดีเหมือนแบบที่ทุกคนเห็นในแบบไอ จีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีสิวมีเสวอันดับแรกขอบำรุงก่อนนะคะ ปิ้วปิ้วทุกคนห้ามขาดการบำรุงหน้านะจ๊ะทุกคนดูมีคนมานั่งเฝ้าด้วยนะ เอ๋ ชาหลงต่อไปห้ามขาดไม่ได้อีกอย่างคือกันแดด หลังจากที่เราทากันแดดไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทา BB นะคะตัวนี้เป็น BB ของ Clearnose นะมันเป็น BB Acne อ่ะมันเป็น BB Concealer ที่แบบเหมาะสำหรับคนเป็นสิวอ่ะปาบ เพราะว่าเราก็จะมีสิวเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแล้ว BB ตัวนี้มันเหมือนแบบช่วยบำรุงไปด้วยอ่ะ เฮ้ยมีคนก่อกวนอย่านะขอแต่งหน้าก่อนชาหลงแล้ว BB ตัวนี้มันมีกันแดดด้วยนะทุกคนมันช่วยแบบปกปิดสิวรอยสิวอะไรเงี้ยใช่จะบอกว่าคือเราหาซื้อได้ตามแบบเซเว่นอะไรเงี้ยได้เลยนะคือหาซื้อง่ายมากราคาถูกด้วยซองละ49 บาทเองในเซเว่นน่ะทุกคนดูดิ ผิวสวยมากเลยอะ เห็นปะ มันก็จะเนียนไปกับผิวเลยดูดิหน้าอย่างดีเติมใต้ตานิดนึง กบความคล้ำสไตล์คนนอนดึกอย่างออดี้ นี่ถ้าเราอยากกบสิวนิดเพิ่มใช่ไหมตรงที่มันเป็นรอยสิวอะไรเงี้ยเราก็แบบแต้มแต้มแต้มไปอะไรอย่างงี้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 นี่ข้างบนปุ๊บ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 เห็นไหมเนียนกริบ เนียนกรุบป้าบอสวยอะไรเบอร์นี้ อุ้ยสวยจริงไม่ติงนางแต่งไหมชาหลงแต่งไหมแต่งให้เอาปะเอาปะอยากสวยปะอยากสวยเหมือนแม่ปะ เสร็จแล้วลองพื้นเสร็จแล้วต่อไปเขียนคิ้วเขียนคิ้วกรุบๆเบาๆคือแต่งไม่เยอะ เบาๆอ่ะคิ้วอ่ะคือนี่ก็ไม่ได้แบบแต่งหน้าเก่งอะไรนะ เฉียวๆคมๆ แค่นี้ หูหน้าอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้ ต่อไปแต่งตาก็แต่งเบาๆ เป็นสีโทนแบบพีชพีชนะคะทุกคน เบาๆแค่นี้พอเบามากเบามากแม่ กรีดอายไลเนอร์นิดนึงนิดเดียวบางๆต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุดอะบอกเลยแล้วกรีดไม่ค่อยเก่งด้วยนะทุกคนอย่ารบกวนนะ เฮ้ยชาลี ชาหลงชาหลงอย่ากลัวนะถ้าเลอะนะจับปล่อยวัดเลยนะชาหลง ชาหลง โอ้ย เหนื่อยเลยอะแค่กรีดตาเอาจริงว่า ได้ไหมได้อยู่
กับเธอนะจุ๊บจุ๊บ say hello นะจุ๊บจุ๊บ
แล้วก็ทาลิป แล้วก็อีกสีหนึ่งสีเข้มลงข้างใน เหลืออะไร ดัดขนตาลืมได้ไงแต่งอยู่กับทุกวัน ขนตางอนต้องงอป่ะเฮ้ย สวยอะบ้าบงจริงคนอะไร ปัดมาสคาร่านิดนึงนะคะ คือมันก็ไม่ได้งอนมากนะว่านี่ก็แต่งไม่เก่งไงไม่รู้จะดัดยังไงให้มันงอนไปมากกว่านี้เสร็จแล้ว ทุกคนดู Oh my god เครื่องสำอางน้อยมากคือแบบมีแค่แบบลิป BB อันนี้แล้วก็เขียนคิ้วดัดขนตาแค่นี้แป้งแต่งหน้าอันเดียวสวยนิดๆไปซื้อมาใช้ดูคือมันแบบดีจริงบอดติงนางเด้อจบคลิปแล้ววันนี้สั้นไหมแค่มาแต่งหน้ามาแนะนำ BB Concealer สำหรับคนเป็นสิวนะจ๊ะเซเว่นอีเลฟเว่น49 บาทเฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูตอนออกแสงนี่ตอนออกแสงอะไรคือแดดไม่มีไง โอเคนะคะก็จบแล้วคลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามฝากกดติดตาม IG AudieEve ด้วยนะคะบ๊ายบาย TikTok ก็มีนะ เฮ้พาชาหลงมาบ๊ายบายก่อนจบคลิปจริงจังใช่ใช่ ไม่ได้มาเลย
บ๊ายบาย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 อย่าลืมไปลองแต่งหน้าตามพี่ AudieEve นะคะบ๊ายบาย
ดูทำถ้าคนที่ติดตาม IG จะเห็นนะว่ามันขี้อ้อนขนาดไหน
ใช่ไหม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 